มันย่องตัวเนาะแซ่บนี้ นี่เนี่ย แซ่บป่ะ
ใส่น้ำปลาผงนัวถึงก็ต้องตัวใหญ่ค่ะ
เออ
ฮะ
แซ่บป่ะถามมาดิ
แฮะ
มันมีอย่างหลายอย่างนะ
อ่ะ
มะนาว น้ำปลา แต่ผงนัว ข้าวคั่วพริกผง นี่สิ เป็นผงนัวก็ไม่ใส่ลาเด้ผงนัวกัน ใส่แบบมันพอดีเนาะมาพี่น้องมา ด้วย เป็นยัง มาเร็วมาเบิ่งนี่พอนี่มามามาเห็นตกได้เด้อ โอ้ยเอวอย่างนี้น่ะเด้เบิ่งโทรศัพท์ได้เบิ่งนี่เลย
เป็นแอวไปสั่งบุ
โทรศัพท์ ดู เอาแซ่บแบบแบบแซ่บหรือแบบบ่แซ่บ
แบบแซ่บเลยเนาะ
แบบแซ่บเนาะ
โดนๆเพื่อจะได้กินได้นี่นะ เมนูนี่นะ
เอาแบบติดมันเลยเนาะ
ติดมันเลย
ติดมันเลยเนาะ
<laughs>
อ๋อห่อนถึงตรงเลย อ๋อ
เมนูนี่เนี่ยโดนบ่โดนไม่ได้กินแต่เฮิงเลยเนาะ
โอ้ยบริเหตุแต่ถึงนะ น้ำตกคอหมูย่างเนาะ
แม่น
เอ่อ บุญมีดีโลได้มันนี่เนี่ย
บุญมีดี
อืม
บุญมีบุญปากอีดีมันนี่ได้
แบบแซ่บๆเลยเนาะ
แม่น
อ้ายบุญหน่อยนะเอว อ้าห่อนอย่างดีโลพี่เราเลย อะไรอยู่บ่ล่ะ
มากินหอดบะแดงเลยละ
ห่อแดงเลยบ่
แม่น
ห่อแดงก็คือเจ้าเจ้าปรุงใหม่ก็ได้บ่แดง
ฮะ
บ่แดงจะปรุงใหม่ก็ได้เฮ็ดเดี๋ยวป้าป้าเฮ็ดนี่
ว่ามันจะได้จุไผ่อีกนะ
เห็นบ่เห็นบ่มันบ่แซ่บ
ทักทายสบายดีเด้อปลาดุกเด้อผมเอาพอกันอีกแล้วกระซองแม่น้องนี่นี่
เออสำนี้ก็พอแล้วมั้งนะ เอาหมดเลยบ่
เอ้ย
หมดเลย
มาเดี๋ยวนึงว่าได้แล้วนะเฮ้ย
เอาซะ
บ่พอกันมื้อนี้กะพอเฮอให้กับข้าวให้กินอีกมื้อนี้กะ น้ำตก
ตกข้อหมูย่างแม่น้องนี่นี่ว่าอยากกินโต๊ะเห็นบ่ เอาแซ่บๆแล้วเพิ่นว่า
สิเบิ่งไว้ จะเห็นแบบไร
เอาหมูไปย่างก่อน หมูไปย่างให้มัน หอมๆก่อน
ลูกสาวก็อีอีอยู่
ย่างแล้วเดี๋ยวไปบวช
แม่เพิ่นก็มาหาอีก
แบบนี้จะได้มาบ่
น้องๆได้แอวไปแอวมาแล้วก็มาหาเฮา
นี่พี่น้องเนาะหั่น มันเป็นบ่ได้ยากหรอกมันตกของหมูย่างนะ
มันก็ลวกกุ้งไว้ให้ลูกสาวอยู่แล้ว แล้วก็ไปเอาไปข้างไฟบ่
ข้างไฟ
อ๋อ
ใส่น้ำน้อยนึงนะบ่ต้องใส่หลายเด้อ นี่
ฮ้อนจับอากาศกะ เคือแตกคือแตน
ด้วย
<laughs> บ่ฮ้อนมือว่าหมดนะจองกันนะฮ้อนมือได
ไม่เดียว
ไปบ่
เนี่ยพูดน้อยๆกัน เนาะ
ถามเพิ่นอยู่เพิ่นเป็นได้ไง
เป็นไงลูกเอ้ยฮะ
เพื่อนได้ <laughs> พอไปถามนะ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วจะแจ๊ดละ
เนี่ยบ่
แม่น ย่างแล้วเฮากับซอยๆเฮาก็มาคั่วแม่นบ่
แม่นแม่นขวดใส่น้ำบดใส่น้ำน้อยนึงได้แต่คนมักน้ำหน่อยืน้ำหน่อย
อ มอืม
นี่แหละ นี่
อืมอืม
ขวดใส่นี่มาแบบนี้มาบอกวิธีปรุง เนาะเอ๊ะ เป็นคักอยู่บ่ล่ะ
ค่ะ
ด้วย
น้ำปลา
น้ำปลาเข้าไป
แต่ผงนัวเฮานี่ละเดียวพอบ่
เออ
มันสิบ่นัวหมื้นี้แล้ว
น้อยหนึ่งเพียงเลย ให้หรอก น้ำมะนาว ผสมไปก็ได้ เดี๋ยวแต่คนหมักสมหมักนี่ น้ำตกนี่ต้องใช้ต้องใช้น้ำมะนาวด้วยน้ำตกด้วย
หอมแม่นบ่
แม่น พอป่ะนะ เล่นเนาะ อ่ะหน่อย ไปเนี่ยน้ำตก โอ้
กลิ่นหอมมะนาวมาเลย
หอมบ่
แม่น ข้าวคั่วไปดิ
อืม โขลงไป พริกผงลงไป
พริกเผ็ดเด้อใช้หลายเด้อ
พอป่ะทำไม
<laughs>
พอแล้วเนาะ
พอได้เพิ่มอีกเบิ่งแน่ โอ้ย กินลำบากใส่ได้ ใส่ปรุงเท่าไหร่
เออ
บ่มีหอมเนาะ
หอมยัง
หัวหอมมันนะ
อ๋อหอมบ่มีบ่เป็นหยัง บ่มีเลย
บ่มีเนาะเฮาก็บ่ใช้เนาะ
อ้ายพี่น้องได้กินเลย ครับบ่ล่ะ
อือหือ
เรียบร้อย บ่ได้ยากน้ำตกเลย
มาซิมบ่
อืม
มาซิมบ่
ในใจก็อยากซิมหมดแล้วเบิ่งพี่น้อง
แซ่บ ตักใส่จานบัด ตักเบิดก็ได้ยันเป็นเงิน
บ่ทับเบิดบ่
แม่น ว้าว <laughs> นี่บอกว้าว ได้ไหลทางนี้
ไหนได้บ่
น้ำลายเอือกๆอยู่
ใส่เนี่ยใส่หนาหน่อยนึง ไม่ใส่ลาย
กินกับ
เลย โอเค หักละพี่น้องเลย น้ำตกคอหมูย่าง
ตกคอหมูยาก
แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเด้อ
โอเค
ไปมา
เอาก่อน <laughs> เอากุ้งให้ลูกก่อน
เอามาละเลย
หากุ้งก่อนเด้อบัดนี้เดี๋ยวไว้พ่ออยู่โต๊ะก็กินข้าวบัดนี้ มาแล้วบัด
นี่เอ้ยนี่ นี่กินข้าวลูกหลานพ่ออันลวกกุ้งให้เร็ว โอ้น้ำตกคอหมูย่างเร็ว
บ่กิน
มาพี่น้องมามาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยลืมสบายดีพี่น้องเลยเนาะลุงก็ได้เนาะอะไรก็กราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเนาะกับช่องแม่น้องเน่เน่ กับพ่อเฮิมชาแนลพอดีหน่อย เนี่ย โอ้ มามามาพี่น้องมา โอ้ยแม่เอ้ย
เดี๋ยวค่อยไปกินก็ได้นะเนี่ย เพราะว่า
ไก่เพิ่มเรื่องอ่ะ
เขาเฮ้
ไก่
ไก่อยู่
ไก่บ่
ย้อนเลย
มาเลยพี่น้องนะ โอ้ยอะไรกันฮะ ฮ้อนก็ฮ้อนอยู่นี่ลูกสาวผมมากินข้าวน้ำพอได้ผมลงมา
ร่วมคนเดียว
มาพี่น้องมา
สวัสดีเด้อปลาดุง เอาไว้ที่นะ โอ้โอ้
มันมันย่องตัวเนาะแซ่บดี นี่ไง แซ่บปะ
ใส่น้ำปลาผมนัวถึงตัวเราตัวใหญ่ค่ะ
เออ
ฮะ
แซ่บบ่ทำดี
แท้
ไม่มีอย่างหลายอย่างนะ
อ่ะ
มะนาว น้ำปลา แต่ผงนัว ข้าวคั่วพริกผง นี่สิ เป็นผงนัวก็ไม่ใส่ลาเด้ผงนัวกัน ใส่แบบมันพอดีเนาะมาพี่น้องมา
นี่ก็ทายให้เป็นกินข้าวแซ่บแหละ
อืม อืม เรากินน้ำตกได้ไปสิ
อย่างไรบอก
ทำเลย พริกพวน
ตัวแบบตัวใหญ่ได้บอก
มา ไม่ต้อง
ไม่สมบอก
บอก ก็อีแม่ไปเยี่ยมแม่มาเรื่อยพี่น้องไง
มาเลย
แม่มาซื้อเนี่ยไปอยู่แต่ไม่ใช่พี่น้องบางคนคนป่วยมันหลาย ก็เลยเอาเงินให้ลำบากแล้วไปซื้อ แล้วกิน
เรากินข้าวบ่ลูก อาการเราเป็นยังไง
จังว่าให้ไปเบิ้งครับ
นอนสองคืนเลยเนาะ
อืม อืม
แบบว่า
มันไม่เนาะ รู้ว่าใบสับปะรดเป็นยังไง
เป็นมากอ่ะ
เป็นบอก
มันยังลามไปทางไหนอยู่ แค่ตัวนี้ละ
บางคนก็เฮ็ดน้ำตกเลยมีน้ำตกน้ำตกหมูน้ำตกคอหมูย่างเห็นบ่น้ำตกเนื้อ น้ำตกเนี่ยต้องใส่หมักนาวนะถ้าบ่ใส่หมักนาวบ่เป็นน้ำตกเลยบ่แซ่บเลย
เอามะนาวขวดเลยค่ะ
อืม นาวเปิดเลย
เรา คือเขาจะกินให้อยู่แล้วเขาไปซื้อไปเอาบีบมะนาวขวดน้ำมะนาวขวดเลยบอก
อร่อย
เราเป็นขั้นเป็นใช้ขวดแล้ว
เป็นอยากบีบไว้
น้ำคั้นเปียกก็ไม่ได้ป่ะ
มันเข้าแล้ว น้ำเปียกเนี่ย มันต้องเฮ็ดแจ่ว แจ่วพริกผง จ้ำกับข้าวหมูย่างได้ แม่นยังว่าเลย น้องเนี่ยคนเฮาน่ะคันเฮามักได้เนี่ยคือเฮาไปซื้อกรอบกลุ่มเนี่ยเฮาไปยืนเบิ่งคนเฮ็ดกับเขาเลยเบิ่งซื้อก็เป็นนะ ถ้าไหนแซ่บบ่แซ่บยืน ยืนถามเพิ่นเฮ็ดเนี่ย
บอกว่าจะยืนทางมันเพชรเองนะ นั่นบอก
บ่ต้องยากไปเฮียนไปทำไปเฮียนให้มันเอ่อ น้องขอโทษนะมันต้องให้มันเสียเวลาว่าง่ายซะ ยืนเบิ่งซื่อเป็นไร
อ๋อคนพรสวรรค์คนละอย่างกันเนาะที่เจ้าไม่พรสวรรค์จีบกับข้าวแซ่บ ยืนเบิ่งกับแซ่บเลย เฮ็ดแซ่บเลย นะ คือห้าคือกับเจ้าอยู่นี่ เจ้าหาไปเฮ็ดตรงนี้ล่ะ อืม
มันครับ ก็กินได้สิ
มากินไร ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเจ้าเห็ดยังไม่ได้ใส่อย่างน้ายแม่นบ่ เราไปใส่คือเจ้าเห็ดได้ล่ะ นี่จะชิมดิ
ในตรงนี้บุชิมบอกเห็นไหมนึกว่ามันจำเป็น เนื้อ
เจ้าคนมาเยอะแหละ
เบิ่งซื้อสีขาวหน่อยหนึ่งเนาะ
เขาก็ไปเลยจ้ะ
ยังวะ
ไม่ใส่เป็นเสือดิเสือแขนยาวดิ ถ้าโดดดิ
ตากแดดที่
แม่ ที่โดดยาวแบบ ไม่ใช่เสือแขนยาว
มาเพิ่มมา
รอบหลายปี
แต่ละพี่น้องลองชิมมึงหรือน้องเนาะ
เสียไปเลยป่านี่ไง ไม่ได้อวยกันดีแซ่บดี
นี่เคยอวยนะ ในทีมงานน่ะคันว่า
ก็เลยมัน
แม่นเบิด อันนั้นมันยังไง ยานตายออกมานี่ยังไง แต่คนกินยอมเนี่ยนี่ได้กินแค่สามเทื่อ นี่มันยอมบ่เป็น ข้าวนี้ต้องไหมเนาะ
อันนี้แซ่บ
ลุนไฟ
มากันเด้อ ฮัลโหล โอเคโอเคโอเค เออ เลยเลย นี่ค่ะแม่ว่าแบบบอก บ่กินบ่เอากินก็บ่กิน ไอ้ข่าวไปกินทำไมไป ไปไปข่าวไป
มามามา
อืมกินไปก่อน กินไปก่อน นี่กินข้าวแม่ก่อนข้าวแม่ก่อน นี่นี่ ปล่อยมันห่อนอยู่นะ ไอ้อยากอะไรไอ้อยากอะไร เออเออ ไอ้อยาก เออนี่เลยมือมือมือนี่
เก็บไปก่อนเก็บก่อนอย่าอย่าให้อย่าให้อย่าให้
อย่าอย่าอย่าเห็นพออยู่
มาให้ บ่ให้บ่ให้บ่ให้
เห็นพออยู่นั่น
บ่ให้ลูก
ใส่แบตก่อนพ่อใส่แบตก่อนแบตแบต อย่าให้พ่อจะให้ แบตเบิดก่อนแบตเบิดใส่แบตก่อนใส่แบตก่อน
ไปไปป้าป้าฉันไปให้ป้าป้าฉันไปให้แป๊บนึง
แบตเบิดแบตเบิด
แบบบ่ลูก
โอเคแล้วโอเคแล้วเนาะ
โอเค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 แบบบ่เลย
พอลูกพอพอ เอาพอกันพอกันชุบกันชุบกันกินบะกุ้งกินบะกุ้งกินบ่เดี๋ยวค่อยเบิ่งมาค่อยเบิ่ง เบิ่งหน่อยๆก็พอ ให้สิเบิ่งหลายวะ
เบิ่งเธอหน่อยลูกหลานเบิ่งเธอหน่อย มัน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 บ่เบิดดอกมันบ่เบิดดอกจะไปเบิ่งตอนไหนกระทันลูกจะไปเบิ่งตอนไหนกระทัน
ที่สั้นแบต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 
มันแบตมันเบิดอ่า หน่อยอีหลาไปเบิ่งตอนไหนกันโอ้กูจุ้งจุ้งเอาจุ้งลูกนะ
นั่นแหละ โอ
โอ้้
โอเคลูกกินเลยกินค่ะ
ยเนาะ กินกินลูกหลานกินได้แล้ว
กินบ่น้ำบ่น้ำกินน้ำบ่กินน้ำบ่กินน้ำบ่
กินน้ำบ่
อืม
กินน้ำเนาะ พอแล้วพอแล้วเงียบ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  พอเลย เออ
อันนี้ กินน้ำเย็นๆเด้อ
มันจะได้ชื่นใจปะ
ให้ชื่นใจไอ้
คนเนี่ยงามงามสีตาเปียกเลย คนงามจุเจียเนาะปลาลุงเนาะ
คุณยายเจียว คุณยายบอกว่าคุณยายเจียว
เช็ดเช็ดน้ำตาเลยลูกเช็ดน้ำตาเลยป้าป้าเอาให้มาอีกนึง อันนี้นะ
เอามาทำไม เอาบ่ กินบ่ อ่ากิน เออ เอาได้ใส่ มาพยายามว่าเอากุ้งบ่ จะเอากุ้งเออกุ้งโอเคเอากุ้งไป
เอากุ้งเหรอเอากุ้งบ่ป่ะ
กิน
มาให้ก่อน มาให้ให้พ่อแม่เอาใจ
เห็นเจ้าอยู่ไหมเนี่ย
ฮะ
ไม่เห็นเจ้าอยู่เป็นไง
อืมเห็นพ่ออยู่แบบฮักแบบแอล กินแล้วลูกกินแล้วลูกไง ทำไมมาปั้นวะกินแล้ว
เฮ้ย อืมจ๋าเปียกแฮะ นั่นเลย
แซ่บแซ่บ
เงียบปึ๊บเงียบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พาไปดิ่งนะ
อ่าตัวอิ่มดีรอบัดพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าอ่า คือว่าผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมา อืม พอลุงกับแม่ป้าเพิ่นฝากเงินอ่าเงินมาให้ลูกไปเป็นสะพานบุญให้เพิ่น เพิ่นบ่าวตาบอดอยู่บ้าน อ่าดงบังพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าสิซื้อเครื่องซื้อของไป เอาเท่าเอาที่เขาเอาไปได้มาม่าพวกปลากระป๋องพวก อ่าอันนี้เนี่ยถ้าว่าเงินเดือนก็สิมอบให้น้องเพิ่น เพิ่นก็ยังบ่ได้เท่าปานใดดอกว่าซั่นว่าว่าสิไปมอบให้ อ่าเพิ่นเนาะเพิ่นตาบอด อืมเอ่อพิการทางตาเอาพี่น้องว่าจะได้ลูกกับข้าวไปเนาะพี่น้องจะได้ก็เอาเอาสบายดีเด้อพี่เด้อขอบคุณคุณหลายๆพี่น้องเนาะ ไปแม่กับลูกซานต่อบัดทีนี้ เข้าขากันนี่ดอก
โอเคกันเยอะ ทำไมแก้บ่ทำไมแก้ทำบ่ ไม่แก้ทำบ่ แก้บ่ แก้บ่ โอ้ยกินดิกินดิ โป้งหมอด้วยพ่อ
โดยโดย
อันนี้มันนั่นแซ่ไว้อัน เขาคุยคือมา เฮ้ย ไอ้บอลลูนมากินข้าวลูก ป้าลุงนะกินข้าวนั่นแน่ๆเด้อไปอยู่ ไปไหม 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 ไปบ่ ไป ไปเพิ่นจะเป็นเนื้อใช่ไหม
แม่ละแม่ละพอดีมีผู้ใหญ่ฝากเข้ามา ให้ไปซอยเช็ดน้องเพิ่น
อืมอยู่เนื้อปุ๊บ
ที่ทั้งแม่เช็ดโปน
ไปบ่
โดย ไป
เออ ปล่อยไปนะ นี่ก็พูดกันอีกบ่ เอานะบ่ แล้วเพิ่งเข้าเจ้าหน้าที่กันอีกบ่
ฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ เดี๋ยวขี่ล่างกันระว่างเนี่ยเด้อขับรถขับล่างเด้อ อ่ะ แต่หน้าป้าลุงมาเจอกับป้า รถขับล่างระว่างเด้อ
โดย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  ค่อยไปค่อยมาอยู่
นี่ เออมาขี่รถลูก มอไซค์แหละ ได้ใส่ลาดป้าลุงก่อนลูกเนาะ
มันจะมันจะสิบล่มตลอดแล้ววะ
<laughs> จ้าเคยขับแบบว่ารถ กำเบรกหน้าแมันบ่
โดย
อ่า นี่มันมีเบรกตีนเหยียบเบรกตีนเอาได้บ่
เดี๋ยวว่าเปลี่ยนมันเครื่องน้ำมัน
มันเครื่องบ่
เดี๋ยว
เครื่องหั่นนี่ดิเป็นไงท่านี่ดิ อันนี้คือกัน หกสิบพัน
เปลี่ยนเอาของแท้เลยเปลี่ยน
อ้าวเขาว่าเขาก็ว่าของแท้อยู่แหล้ว โอเคจ้ะลาป้าลุงไปก่อนเด้อพบกันคลิปหน้าที่นี่สบายดีป้าลุงเด้อสบายดีบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเลยบ๊ายบายป้าลุงกัน
ของแท้แสนปลาย สบายดีลูกบ๊ายบายบ๊ายบายสบายดีเด้อเพื่อนเด้อ
บา ยเลย เอ้ย ยังอ่ะ เป็นยัง เป็นยัง